สวัสดีค่ะน้องเกรซ
สวัสดีค่ะ
หนูซื้ออะไรมาคะ
ซื้อหมากฝรั่งน่าจะเปลี่ยนสีลิ้นเคยซื้อมากินครั้งหนึ่ง
อะไรคะเนี่ย
อืม
มันภาษาอะไรคะเนี่ยอ่านไม่ออกเลยฮะ
จีนไม่ก็ญี่ปุ่น
<laughs> จีนญี่ปุ่นอ่ะแกะเลยค่ะอันนี้อันเท่าไหร่คะ
20
20 บาทเหรอ กินแล้วจะเปลี่ยนสีลิ้นจริงเหรอ โอ้อ่ะลองดูดิ
เคยกินแล้วอ่ะ
วันนี้ไม่ได้เปิดรายการเนี่ยน้องเกรซน้องกายรีวิวขนมของเล่นนะฮะ
โอ้
Candy and Toy อะก็มี 2อันเหรอคะ
อืม
แล้วถ้าเรากิน2สีมันจะเป็นยังไงฮะ
no
อ่ะลองกินสีเดียวก่อนครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่ว่า คนละอัน
เป็นไง เป็นไงฮะ
รสเหมือนไอ้ใส่หมากฝรั่งอ่ะ
มาฝรั่งเหรอไหนขอป๊าป๊าชิมมั่ง จืดจืดหน่อยฮะ เปรี้ยวๆสุดท้าย รสชาติเปรี้ยวๆหน่อย แล้วกลืนได้หรือเปล่าฮะ ไหนลองแลบลิ้นหน่อยฮะ เปลี่ยนสีได้ยัง
อืม ต้องเคี้ยวๆมันนิดนึงก่อน
ไหนแลบลิ้นโอ้เปลี่ยนสีจริงนะคะเนี่ย แต่ปลายลิ้นเนี่ยไม่ค่อยนี่นะมันแบบไอ้ตรงกลางๆลิ้นเนี่ย อ่ะ โอ้เปลี่ยนสีจริงๆด้วยค่ะ อ๋อ
ตอนแรกลิ้น
<laughs> แลบลิ้นอ่ะ
<laughs> ปลามาก
ฮะ
ปลามาก
ว้าวมากเลยเหรอ
เหมือนสัตว์ประหลาดเลย
รับประทานเลย <laughs> อ่ะแล้วลองสีเขียวบ้างถ้ากินพร้อมกันจะเป็นไง อ่ะ
แบ่งครึ่ง
ไม่เป็นไรเกสกินไปก่อน กินอ่ะ นี่คือ รสชาติคล้ายๆกันเลย ไม่ต่างกันมาก
ไปทิ้งก่อน
เก็บไปบ้วนไหม เก็บไปบ้วนก่อน ไหนเกสแลบลิ้นมาหน่อย
สีอะไรป๊าป๊า
กินมาอร่อยดีนะ
อืม <laughs>
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ อ่ะใครอยากได้นะใครอยากเป็นเล่นอย่างนี้มั่งอร่อยดีเหมือนกัน
มันมีสีดำกับสีแดงด้วย
ไปหาซื้ออย่างนี้มาตามร้าน ของ ขนมอ่ะอันนี้เราซื้อร้านนี้ที่เซ็นทรัลพระราม 2 20 บาทเหรอ เหรอโอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย